ลูกน้องมาเฟียตอนที่สอง สายลมยามเช้าพัดพาเข้ามาในห้อง ที่ตกแต่งด้วยโทนสีขาว ทอมที่กำลังหลับสบายก็รู้สึกตัวขึ้นมา เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย ตายแล้วนี่อยู่ที่ไหนกันวะ เมื่อคืนเมาจนไม่รู้เรื่องเลย ทอมเองไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ เป็นสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนี่เราอยู่ที่ไหนกัน ในขณะที่ทอมกำลังงงๆ ลัสเซลก็เดินเข้ามาในห้อง ตื่นแล้วเหรอ คุณลัสเซล ทำไมต้องเสียงดังด้วย อยู่เป็นแค่นี้เอง ผมมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ผมมาอยู่ที่ไหน ก็ที่ของฉันไง ห้องเชือดฮะห้องเชือด ทอมถึงกับหายใจว่าห้องเชือดหมายถึงรัสเซลจะพาสาวๆมานอนที่นี่อย่างนั้นเหรอแล้วกับเขาล่ะ ตายแล้วนี่เขาโดนอะไรไปมั่งเนี่ย ทอมก็มองตัวเองเพื่อสำรวจว่าตัวเองมีอะไรบุบสลายหรือไม่แต่มันไม่มีมีแต่เสื้อผ้าเท่านั้นที่ถูกเปลี่ยน ใบหน้าซีดๆของทอมเงยหน้ามองรัสเซล รัสเซลยิ้มที่มุมปาก ทำไม คิดว่าฉันจะทำอะไรนายเหรอ เปล่าครับ แต่เสื้อผ้าของผม เมื่อคืนนายเมามากแล้วก็เหม็น ฉันก็เลยต้องเปลี่ยนให้ ฉันใจดีแค่ไหนที่เปลี่ยนให้กับมือฮะ คุณรัสเซลเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับผม จะตะโกนทำไมอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำสอง ก็ครับก็ผมตกใจนี่ ไม่เห็นมีอะไรน่าตกใจ ฉันก็แค่อยากนอนสบายๆ ไม่อยากดมกลิ่นเหล้า หมายความว่าไงครับ นี่คุณรัสเซล นอนกับผมเหรอ ก็ใช่นะสิ ถ้าฉันไม่นอนในห้องแล้วฉันจะไปนอนที่ไหน ยังดีนะที่ฉันน่ะ ให้นายมานอนกับฉัน ความจริงก็ไม่อยากให้มันนอนหรอกนะ แต่พอดีข้างนอกลูกน้องฉันนอนกันเต็มหมดแล้ว ทอมทำท่าเหมือนจะร้องไห้ ความจริง ถ้าเลือกได้เขานอนที่พื้นก็ยังดีกว่านอนกับเขา ตื่นแล้วก็แต่งตัวซะเราจะได้กลับกัน ป่านนี้คงมีคนเป็นห่วงแย่แล้ว ครับ ครับก็เร็วๆเข้าสิ ครับ แล้วเซลออกไปแล้วแต่ทอมเองก็ยังมองหาเสื้อผ้าของตนเองซึ่งมันไม่มี นี่เขาจะใส่อะไร ทอมเลยเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดเดิมที่รัสเซลใส่ให้ พอออกมาก็เห็นรัสเซลนั่งรออยู่ ไม่รู้ว่าเขาตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ มีแต่ เราที่ตื่นช้าอย่าบอกนะ ว่ารอจนเราตื่น เสร็จแล้วก็ไป รัสเซลพูดก่อนที่จะขมวดคิ้วเขาไม่ชอบใจนักเสื้อผ้าในตู้ก็ตั้งเยอะแยะ ทำไมถึงต้องใส่ชุดเดิม แต่พอพวกเขากลับมาถึงที่บ้านก็เจออาลี ที่ไม่รู้ว่าตั้งใจ หรือว่ามายืนรอกันแน่ ใบหน้าทะมึงทึง จ้องมาทางลูกชาย นี่พ่อมารอผมเหรอครับเนี่ย ฉันเปล่า ฉันจะแค่ออกไปธุระ ก็แค่บังเอิญ แล้วทำไมเมื่อคืนนี้แกถึงไม่กลับบ้าน มันก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับผมก็ไม่กลับอยู่บ่อยๆแล้วแกไปที่ไหนมา อาลีพูดแล้วชำเลืองมองไปที่ทอม ทอมก้มหน้าแล้วค่อยๆขยับตัวไปยืนด้านหลังของรัสเซลเพื่อหลบสายตาคมๆที่มองมา ผมก็ไปที่คอนโดไงครับ พอดีเมื่อคืนเมามากพวกเราขับรถกันไม่ไหว ก็เลยแวะนอนที่คอนโดนะครับก็ไม่เห็นแปลก พ่อน่าจะห่วงอาอามมากกว่า ใช่ ฉันก็ห่วงมันเจ้านั่นมันก็ยังไม่มาเหมือนกัน ถ้างั้น แกก็ไปพักเถอะ ฉันสายแล้วต้องรีบไป ทอมมากับฉัน ทอมถึงกับสะดุ้ง นี่เขาต้องไปกับอาลีอย่างนั้นเหรอ แต่พอเขาขยับตัว รัสเซลก็ดึงมือของเขาไว้ ก่อนที่รัสเซล จะหันไปทางพ่อ ของเขาที่เพิ่งเดินไป พ่อครับเดี๋ยวก่อน มีอะไรอีก คือทอมต้องอยู่ช่วยงานผมอีกวันหนึ่ง คงไปกับพ่อไม่ได้ แล้วเมื่อคืน พวกเราก็หนักไปหน่อยเพลียกันทุกคน ผมขอโทษนะครับ ผมคงให้พ่อพาทอมไปไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ หนักมากจริงๆสินะ คงหนักจริงๆแหละไม่งั้นคงไม่ใส่ชุดนี้ อาลีพูดอดไม่ได้ที่จะทำเรืองมองมาที่ทอม ที่ใส่ชุดของรัสเซล ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าชุดนี้เป็นชุดของเจ้าลูกชาย ทอมรู้เลยว่าอาลีต้องไม่พอใจแน่ๆ หันมามองรัสเซล คุณรัสเซลน่าจะให้ผมไปกับท่านนะครับ อยากไปอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับ แต่ท่านโกรธ โกรธก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ อยู่กับฉันปลอดภัยที่สุดแล้ว หรือถ้าอยากตามไปก็ได้นะ ไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปมันก็ไม่ต่างกันเลยสำหรับทอม ทอมได้แต่เดินตามรัสเซลไป ในตอนนี้ ตามอาลีไปก็คงแย่กว่าอยู่กับรัสเซลแน่ๆ พักผ่อนได้ไม่ต้องมาตามฉันอย่างนี้ ครับ ขอบคุณครับ ความจริงทอมต้องการให้เขาพูดแบบนี้ให้เขาสั่งออกมา ตัวเองจะได้พักผ่อนจริงๆสักที โดยที่เขาไม่คุกคามเอง มันเหมือนกับว่าเขาต้องระวังตัวทุกฝีก้าวเลย เฮ้ยเราควรบอกเรื่องนี้กับเจ้านายดีไหมวะ ขืนอยู่อย่างเนี้ย มีหวัง ตายแน่ๆไอ้ทอมเอ้ย ทอมตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นเจ้านาย เดินไปหยิบโทรศัพท์ที่ซุกซ่อนเอาไว้ที่หัวเตียง คิดว่าที่นี่มันปลอดภัยที่สุด ในขณะที่เขากำลังโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้านาย รัสเซลก็เข้ามาในห้อง ดึงโทรศัพท์จากมือไปทั้งทั้งที่เจ้านายของเขารับสายแล้ว ความหวังของเขาหายไปทันที จากที่ตกใจก็เปลี่ยนมาเป็นเศร้าแทน รวมถึงสายตาที่จ้องมองมาอย่างเอาเรื่อง เขาควรแก้ตัวดีไหมหรือต้องทำยังไงต่อ โทรศัพท์ก็ถูกเขาเอาไปแล้ว ไหนว่าพ่อยึดโทรศัพท์แล้วไงแล้วนี่มันอะไรฮะตอบ คือผมได้มาจากเจ้านายครับ ทอมตอบตามความจริงทำให้รัสเซลยิ้มออกมาเล็กน้อย อย่างน้อยๆทอมก็ไม่โกหกเขาเพราะเขาจำได้ว่าโทรศัพท์นี้เป็นของพี่ชาย อยากได้มันคืนใช่ไหมล่ะ อยากได้สิครับ ผมรับรองนะครับว่าผมจะเอามันมาใช้แล้วจะไม่ก่อเรื่องให้คุณรัสเซลต้องลำบากใจดี ถ้าอย่างนั้นรับปากฉันเรื่องหนึ่งครับ ห้ามเข้าใกล้หรืออยู่กับพ่อฉันตามลำพังสองต่อสองเด็ดขาดฮะทำไม่ได้เหรอก็น่าจะทำได้มั้งครับแต่ผมไม่แน่ใจอะไรคือไม่แน่ใจรับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้สิอย่าอยู่ตามลำพังกับพ่อฉันสองคนก็พอเข้าใจไหมครับผมจะพยายามทอมตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ยังไงเขาก็รับปากซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะถึงยังไงอารีก็ถือว่าเป็นเจ้านายที่เหนือเจ้านายทอมได้แต่รอความหวังอันน้อยนิดว่าเขาจะคืนให้ในที่สุดรัสเซลก็ยอมส่งโทรศัพท์คืนมาให้เอาไปแล้วใช้ในทางที่ถูกที่ควรครับขอบคุณมากครับแค่ได้โทรศัพท์คืนดีใจขนาดนี้เลยเหรอยิ้มจนจะเห็นฟันครบสามสิบสองซี่ละมั้งแถมกอดโทรศัพท์ไว้แน่นราวกับเป็นของรักของหวงที่ช่างน่าหมั่นไส้โทรศัพท์พวกนั้นราคาไม่ได้ครึ่งกับนาฬิกาที่เขาให้ด้วยซ้ำพรุ่งนี้ฉันจะออกไปแต่เช้าเตรียมตัวไว้ให้ดีส่วนช่วงนี้ก็พักผ่อนตามสบายแล้วกันถ้าเกิดพ่อฉันเรียกไปพบแล้วก็ให้ตอบเลี่ยงๆว่ามีงานแล้วมาหาฉันที่ห้องเข้าใจที่ฉันสั่งไหมเข้าเข้าใจครับคุณรัสเซลดีพูดง่ายๆจะได้อยู่ด้วยกันนานๆฮะใครบอกว่าอยากอยู่นานกันทอมเองอยากจะร้องไห้เสียเหลือเกินเดี๋ยวพ่อดูลูกตายตายสุด ส่วนนินินเองก็อยากให้ซาเวียได้รู้จักกับฝนใต้สักที ซาเวียเกือบเก็บอาการไม่อยู่ จริงๆแล้วเขาก็อยาก อยากรู้จักเพื่อนคนนี้ของนินิน อยากเห็นกับตา ว่าที่นินินเล่าให้เขาฟังนั้น มันคือเรื่องจริงทั้งหมด ฝนใต้คือเพื่อนของฉันห้ามยุ่ง ฮะหึงอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หึงแต่ห่วงเพื่อน ห่วงเพื่อน โถ่เอ้ย บ้าชะมัดเนี่ย นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่น ฉันพูดจริงๆ นายห้ามยุ่งกับฝนใต้เด็ดขาด คนนี้ฉันขอ ได้ ขอบใจนายนะ ที่นายรับปาก ทำไมล่ะ ถ้าฉันไม่รับปาก ก็จะระแวงอย่างนั้นสิ ก็คนอย่างนายเป็นถึงมาเฟีย ถ้านายอยากได้อะไร ฉันก็คงขวางนายไม่ได้ แต่ถึงยังไงฉันก็จะขวาง พูดจาย้อนแย้งเหลือเกินนะ สรุปแล้ว ต่อให้รู้ว่าขวางไม่ได้ก็จะขวางอยู่ดี ใช่ รู้แล้วว่าเก่ง แต่ทำอะไรที่มันเกินตัวมันก็ไม่ดีนะ ฉันก็จะทำเพื่อปกป้องเพื่อนของฉัน รักเพื่อนดีนี่ แล้วเพื่อนเรารักเราแบบนี้หรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว นินินดูมั่นใจ กับเพื่อนคนนี้ซะเหลือเกิน ทำให้เขาอยากเจอตัวเร็วๆ ซาเวียมองร่างเล็กที่วันนี้เอาใจเขาทั้งวัน เขาว่ามันแปลกๆ หรือนินินต้องการอะไรจากเขา เขาก็แอมกระไอสองสามครั้ง จนน้องหันมามอง มีอะไรหรือเปล่า ใครกันแน่ที่มี นินินยิ้มออกมา ยิ้มแบบนี้มันทำให้เขาเสียวสันหลังไปหมด มีอะไร คือฉันอยากได้พี่ทาโก้ เอ่อ ไปช่วยดูแลเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม โอ้โห ว่าแล้วสิ นี่เล่นขอ ขออะไรแบบนี้เลยเหรอ ได้ไหมอะ ถ้านายอยากให้ฉันอยู่กับนายตลอด ขอให้พี่ทาโก้ไปช่วยคุ้มครองฝนใต้หน่อยได้ไหม แล้วฉันขัดได้ไหมล่ะ ซาเวียพูด ก่อนที่จะชำเลืองมองไปที่นินิน ขอบใจนะ ตอนแรกก็นึกเคืองๆ แต่พอร่างเล็กโผล่มากอดแขนเขาเนี่ย ไอ้ความเคืองหรืออาการไม่พอใจมันหายไปหมด มันกลับดี เพราะเสียทาโก้ไป นินินก็มาแทน ความจริงแล้วเขาก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเขานี่แหละ ที่ต้องเสียคนที่ควรใช้งานไปแบบนั้น แบบฟรีๆ ขอบใจนายนะ นายน่ารักที่สุด ถ้าฉันไม่ให้ ฉันก็คงดูร้ายใช่ไหมล่ะ ก็ ก็ไม่หรอก ฉันขอบใจนายจริงๆ ตอบแทนเป็นอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ นายเนี่ยหื่นได้ทุกเวลาจริงๆ แหม เกลียดชะมัดเลย คนรู้ทันเนี่ย อ่ะ แค่หอมแก้มก็ยังดี นินินเองได้แต่ถลึงตาใส่ก่อนที่จะมองซ้ายมองขวา หอมแก้มเขาแบบเร็วๆ ซาเวียเองถึงกับจี้ปากเล็กน้อย มันยังไม่ทันรู้สึกอะไรเลย เอาใหม่ พอแล้ว ฉันก็หอมนายแล้วไง นายไม่ได้บอกนี่ว่าต้องหอมยังไง อืม ฝากไว้ก่อนนะ เล่นอย่างนี้เหรอนินิน เดี๋ยวนี้ร้ายนักนะเราอะ นินินอมยิ้มเล็กน้อย ความจริงเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าซาเวียจะให้ตามที่ขอ ทาโก้ คือมือขวาคนเดียวที่เขาเหลือในตอนนี้ ซาเวีย หืม นายว่าไหม ว่าน้องชายของนายดูแปลกๆไปนะ หมู่นี้ไม่ค่อยมาหาเรื่องนายเลย รู้ด้วยเหรอ ฉันก็พอรู้มาบ้างว่าหมอนั่นชอบหาเรื่องนาย ในทุกๆเรื่องอะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือบุกมาที่นี่ นั่นสิ ฉันก็ยังแปลกใจ หรือว่ามันคิดจะทำอะไรที่ใหญ่กว่านี้อีก ระวังตัวด้วยนะนินิน ฉันรู้นะ นายก็เลิกห่วงฉันสักที ห่วงตัวเองบ้างเถอะ น้องชายนายก็จ้องจะเล่นงานนายอยู่ไม่ใช่หรอ เจอทีไรก็เจ็บตัว หน้าตาดูไม่ได้เลย ใช่สิ ฉันจะไปหล่อเท่าแฟนเก่าได้ยังไง พูดไปพูดมาก็ชวนหาเรื่องซะอย่างนั้น ไม่ทะเลาะกันสักวันจะตายหรือไง เจ้าหมอนี่ พูดอะไรของนาย สำหรับฉัน นายหล่อที่สุด ซาเวียเองถึงกับนิ่ง เขาเกือบเผลอยิ้มออกมาแล้ว จริงเหรอ นินิน คิดอย่างที่พูด หรือเปล่ากันนะ แต่เขาเลือกที่จะเชื่อ เพราะเขารู้ว่าสายตามันโกหกเขาไม่ได้ เมื่อเขาจ้องไปในตาของนินิน มองอะไรเนี่ย ฉันเขินนะ เขินเหรอ อย่างนั้นก็ไม่ต้องมองฉันสิ นายนี่บ้าจริงๆเลย ฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย ฉันไปเฝ้าเพื่อนเองดีกว่ามั้ง ไม่ได้ เพราะฉันตัดสินใจแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจ นายนี่ก็บ้าอำนาจเหมือนกันนะ ก็มากอยู่ ซาเวียตอบยิ้มๆส่วนทาโก้เมื่อรู้ว่าเขาต้องไปอยู่ดูแลเพื่อนของนินิน ทาโก้เองก็แปลกใจ นี่เจ้านายเขาให้เขาไปดูแลเพื่อนของนินินอย่างนั้นเหรอ มันผิดแปลกวิสัยของเจ้านาย แต่ด้วยคำสั่งเขาต้องทำตาม เขาตามเจ้านายและนินินมาที่ผับแห่งหนึ่ง ที่นี่พวกเขาเคยมาสักครั้งสองครั้งเห็นจะได้ มันไม่ใช่ผับประจำของเจ้านายของพวกเขา ทันทีที่เขาได้รู้จักคนใต้ บ้าไปแล้ว มีหน้าล่ะ นินินถึงได้ส่งเขามาคุ้มครองก็หน้าตาน่ารักแบบนี้เอง น่ารักเหมือนนินิน แต่ให้เทียบกันแล้ว นินิน น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง น่ารักแบบร้ายๆแต่ฝนใต้น่ารักแบบใสๆแต่ไม่รู้ว่าจะใสอย่างที่เห็นหรือเปล่า ฉันดีใจจังเลยที่แกมา แล้วนี่คือ ผมซาเวียครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณฝนใต้ ฝนใต้ยิ้มเขินๆแหมไม่ต้องเรียกคุณหรอก เรียกฝนใต้ก็พอครับ คุณซาเวีย ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ครับ ยินดีเช่นกัน ซาเวียยื่นมือไปจับมือของฝนใต้ ฝนใต้ออกอาการเขิน มันน่าแปลกผู้ชายคนนี้กลับมีเสน่ห์เหลือล้น ทั้งทั้งที่ไม่ได้หล่ออะไรมากมาย อืม ปล่อยมือได้ละมั้ง ฝนใต้เองหันมามองค้อนเพื่อน แค่นี้ก็ต้องหวง ก็หวงสิ ของฉันนี่ ซาเวียถึงกับยิ้มไม่หุบเมื่อได้ยินคำนี้ เชิญทางนี้ครับ ผมจองห้องไว้ให้แล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเลี้ยงอ่ะ แน่นอน เชิญครับ เชิญคุณด้วย ครับ ทาโก้ยิ้มรับ ก่อนที่จะก้มศีรษะให้เล็กน้อย ทั้งสี่คนเดินไปที่ห้อง วี ไอ พี การกระทำของฝนใต้และการมาของซาเวียทำให้คนสองกลุ่มที่อยู่ที่ห้องสูทเห็นทั้งหมด ฝนใต้ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคนนี้จะยอมให้ลูกน้องมาดูแลตนเอง แล้วก็รู้สึกเกรงใจ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ เกรงใจคุณซาเวีย นินินเก็บบ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ซาเวียอนุญาตแล้ว แต่ว่าเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมยินดี ทาโก้ฝีมือดี แล้วคุณต้องปลอดภัยแน่นอน ผมรับรอง เห็นไหมล่ะ ซาเวียใจดีตาย ขอบคุณมากครับ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้คงรักเพื่อนของเขามากสินะ ถึงได้ยอมนินินขนาดนี้ ฝนใต้ดีใจกับเพื่อนที่จะได้เจอความรักดีๆ แต่ดูเหมือนมันยังไม่ชัดเจนสินะ เรื่องความสัมพันธ์ แต่การที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยอย่างนี้ มันก็ทำให้ฝนใต้ รู้สึกหายกังวล ตามสบายนะ เดี๋ยวฉันต้องขึ้นร้องเพลงแล้วอะโอเค แต่ฉันคงอยู่ไม่นานนะ อาจจะกลับก่อนโดยไม่บอกแก เฮ้ยได้ไงอะไม่เมาไม่กลับดี นะ ฉันไม่รับปากว่ะ ซาเวียยิ้มยิ้ม ดูสองคนนี่จะเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ และรักกันมากซะด้วย แล้วก็น่ารักมันเหมือนกัน แต่นินินคือที่หนึ่งของเขา